กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการแสดงผลงานออกแบบนิเทศศิลป์นิพนธ์ของนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ค่ะ ซึ่งเราจัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า เราจัดมา ยี่สิบเก้า ครั้ง แต่ว่าตัวนิทรรศการจริงๆเรามีก่อนหน้านั้น แต่ว่าเราทำอย่างเป็นทางการเนี่ยมาทั้งหมด ยี่สิบเก้า ครั้ง แล้วก็เราจัดที่เซ็นทรัลเนี่ยครั้งนี้น่าจะครั้งที่ ครั้งที่แปดที่เก้าแล้วค่ะ เซ็นทรัลได้ให้ความอนุเคราะห์ในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเซ็นทรัลไม่คิดค่าใช้จ่ายกับนักศึกษา กิจกรรมนี้อันข้อที่หนึ่งเลยนะคะ มันคือโปรเจกต์จบที่นักศึกษาได้ประมวลผลความรู้ระหว่างการเรียนสี่ชั้นปีเนี่ย แล้วเขาสามารถประมวลผลในการเรียนของเขากับสิ่งที่เขาถนัด อันนี้ข้อที่หนึ่งที่เด็กได้แน่นอนคือได้โปรเจกต์จบนะคะ แล้วก็ได้การประเมินผล เราเรียกว่า exit exam ก็คือประเมินประมวลผลก่อนจบการศึกษา ที่ว่าเด็กเรียนมาได้ได้ มีศักยภาพอะไรบ้างนะคะ อันที่สอง มันเป็นการให้โอกาสนักศึกษาในการนำผลงานของตัวเองเนี่ยออกมาเผยแพร่ให้กับ ผู้ชมผู้ประกอบการหรือว่าผู้กลุ่มเป้าหมายทั่วไปที่เขาสามารถที่จะสร้างโอกาสหนึ่งสร้างโอกาสในเรื่องของการ การทำธุรกิจในอาชีพในการได้งาน ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เราทุกครั้งเราพบว่าครั้งแรกที่เราเอางานมาเนี่ย แต่ละที่ก็จะเซอร์ไพรส์ว่านี่นี่ผลงานของเด็กราชภัฏเหรอซึ่งเราก็ เมื่อก่อนเราจัดกันเองใช่ไหมคะพอเขาก็ราชภัฏทำได้ขนาดนี้เลยเราก็เลยคิดว่านั่นแสดงว่าต่อจากนั้นเราจะต้องออกสู่ข้างนอกให้เขาได้เห็นว่ามหาลัยราชภัฏมีบัณฑิตที่มีคุณภาพสามารถผลิตงานออกแบบได้แล้วก็เขาก็เจอโอกาสทางอาชีพของเขาหนึ่งเขาเจอเครือข่ายเขาเจอ connection เขาสามารถขายงานได้แล้วก็เขาได้โอกาสในการทำงานอันนี้คือสิ่งที่เด็กได้
รอท่านประธานในพิธีของเราคือท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม
สาววริศราเหลือสะอาดและนางสาวฐานิดาพิมพาค่ะเรียนเชิญค่ะ
ท่านอโรชา นันทมนตรี ผู้ช่วยปลัดกระทรวงมหาดไทยช่วยราชการจังหวัดนครปฐมปฏิบัติหน้าที่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเรียนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมคุณสกุลพงษ์พงษ์พินิจพงษ์พิจิตรผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา และผู้บริหารผู้บริหารคณาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยวรรณ ปิ่นแก้วขออนุญาตเป็นตัวแทนในการกล่าวถึงที่มาของกิจกรรมครั้งนี้ค่ะเนื่องด้วยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้รับทุนอุดหนุนด้านวิจัยวิทยาศาสตร์นวัตกรรมในกรอบวิจัยการจัดการทุนทางวัฒนธรรมเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนสำนึกรักท้องถิ่นภายใต้แผนงานการเพิ่มความเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากเพื่อให้มีศักยภาพในการแข่งขัน สามารถพึ่งพาตนเองได้และกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นในโครงการทวารวดีนครปฐมสร้างคุณค่าสร้างมูลค่าสร้างจิตสำนึก สร้างจิตสำนึกรักท้องถิ่น มหาวิทยาลัย ในและสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์จึงได้นำประเด็นดังกล่าวมาเป็นงานวิจัยเพื่อบูรณาการการเรียนการสอนในรายวิชาออกแบบนิเทศศิลป์นิพนธ์ในลักษณะโครงงานให้กับนักศึกษาชั้นปีที่สี่ เพื่อให้นักศึกษาได้นำทุนทางวัฒนธรรมทวารวดีในจังหวัดนครปฐมเพื่อพัฒนาให้กลายเป็นกระแสซอฟต์พาวเวอร์ มาสร้างคุณค่าให้เกิดมูลค่าที่มีอิทธิพลต่อสังคมและนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของจังหวัดนครปฐมทั้งนี้เพื่อให้นักศึกษาได้เกิดการเรียนรู้ถึงคุณค่าความสำคัญของศิลปวัฒนธรรมและนำไปประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและท้องถิ่นของตนและสามารถพัฒนาตนเองเป็นผู้ประกอบการทางวัฒนธรรมได้โครงการออกแบบนิเทศศิลป์ โครงการออกแบบนิเทศศิลป์นิพนธ์สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์มีกระบวนการสำคัญในการจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะพัฒนาให้นักศึกษากลายเป็นบัณฑิตที่มีความรู้มีประสบการณ์และมีทักษะทางวิชาชีพคือการเรียนรู้จากการปฏิบัติงานจริงการใช้กระบวนการค้นคว้าหาความรู้นำมาสู่การแก้ปัญหาและการสร้างสรรค์ทางทางการออกแบบซึ่งในปีนี้นักศึกษาได้นำความสำคัญของอารยธรรมทวารวดีในจังหวัดนครปฐมมาเป็นโจทย์ในการสร้างสรรค์ผลงานเพื่อให้ผลงานนั้นมีความสนใจนะมีความน่าสนใจภายใต้แนวคิด Art Explorer โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาเกิดการเรียนรู้และเห็นคุณค่าความสำคัญของวัฒนธรรมในท้องถิ่นและนำกระบวนการคิดสร้างสรรค์เพื่อการออกแบบนิเทศศิลป์และและช่วยแก้ปัญหาการออกแบบให้กับชุมชน
คุณสกุลพงษ์พงษ์พิจิตรผู้จัดการแผนกการตลาดศูนย์การค้าเซ็นทรัลศาลายา ท่านคณาจารย์ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐมของเราด้วยนะคะ และก็สวัสดีนักศึกษาทุกๆคนเลยนะคะ ที่มาร่วมโครงการในวันนี้นะคะค่ะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะที่ที่ได้ รับเชิญมาเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้นะคะ มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการในวันนี้นะคะ ซึ่งทางจังหวัดนครปฐม แล้วก็น่าจะมีวัตถุประสงค์ตรงกันกับของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ ที่เราเห็นความสำคัญของวัฒนธรรมทวารวดี ซึ่งในจังหวัดนครปฐมของเราก็ เป็นรากฐานของจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่านครปฐมเป็นเมืองที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ โดยเฉพาะในส่วนของพุทธศาสนาเราคงเห็นองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ที่มีอยู่ในจังหวัดนครปฐมของเรานะคะ ซึ่งก็จะเป็นประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยทวารวดีนะคะ เรามีเมืองโบราณนครปฐมเป็นเมืองท่าขนาดใหญ่ที่สุด ในบรรดาเมืองโบราณลุ่มน้ำเจ้าพระยา นักวิชาการด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีสันนิษฐานว่า จังหวัดนครปฐมน่าจะเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรทวารวดี และอาจจะกล่าวได้ว่าจังหวัดนครปฐมน่าจะเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาที่สำคัญ ซึ่งความสำคัญของวัฒนธรรมทวารวดีนะคะ ยังคงมีให้เห็นให้ท่านน้องๆนักศึกษาได้ศึกษากันเรียนรู้กัน อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ โดยที่เราอาจจะเห็นทางโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปะวัฒนธรรมของแบบในรูปแบบของทวารวดี ตลอดจนเรื่องเล่าตำนานที่เล่าขานของนครปฐมมาอย่างยาวนาน อย่างเช่นที่เราได้ยินกันนะคะ ในเรื่องของพญากง พญาพาน ตลอดจนบ้านบ้านนามเมืองเป็นต้นนะคะ และก็เป็นที่น่าชื่นชมนะคะ ที่มหาวิทยาลัยได้นำประเด็นความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรม มาบูรณาการกับการเรียนการสอน การวิจัย และการพัฒนาคุณค่าของทุนวัฒนธรรมทวารวดี ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ตามที่สักครู่ ได้ได้มีการกล่าวรายงาน แล้วก็มีการพูดถึง ซึ่งตรงนี้ก็เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลด้วยนะคะ ซึ่งจังหวัดนครปฐมเราสามารถที่จะนำไปสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ ต่อไปในอนาคต แล้วก็ตรงกับ เป้าหมายหลักของทางจังหวัดนครปฐมในเรื่องของการพัฒนาจังหวัดด้วยนะคะ ก็คือในเรื่องของการสร้างคน สร้างงาน แล้วก็สืบสานวัฒนธรรมนะคะ ขณะเดียวกันก็สามารถปลูกฝังและสร้างการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาได้เห็นถึงความสำคัญของทุนทางศิลปวัฒนธรรม และจะเป็นผู้ที่สามารถสืบทอดคุณค่าและความสำคัญของทุนวัฒนธรรมนี้ได้ ฉันรู้สึกปลื้มใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ที่ได้ เห็นผลงานของนักศึกษา ที่ได้นำมา นำมานำเสนอแล้วก็นำมาแสดงในนิทรรศการในวันนี้นะคะ ก็คงจะได้เห็นถึงการออกแบบที่มีความคิดสร้างสรรค์อย่างที่อย่างมีคุณภาพ เป็นการสะท้อนถึงการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติอย่างแท้จริง ที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาคิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็น ซึ่งทักษะที่สำคัญในการเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ ในโอกาสนี้ขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม ทางคณาจารย์และนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ที่ได้ช่วยกันสร้างสรรค์และส่งเสริมงานออกแบบทางศิลปะศิลปะวัฒนธรรม ในจังหวัดนครปฐม ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐม และและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ
อาจารย์ยืนสู้หน่อยได้ไหมครับ
อาจารย์ปิยะวรรณ ปิ่นแก้วตอนนี้กำลังนำนำเที่ยวอยู่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมทุกท่านนะคะ